สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับ ผมเนนนะครับผมในวันนี้ผมจะมาสอนเซตของยังไงให้กลายเป็นไซบอร์กซามูไรกันนะครับอ่าก็มาเริ่มกันที่อาวุธหลักกันเลยดีกว่านะครับอาวุธหลักผมแนะนำให้เป็นอาปืนตระกูล เอส เอ็ม จี นะครับหรือ Submachine Gun นั่นเอง เพื่อความว่องไวในการเข้าบุกยิงนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมแนะนำให้ติด qxr นะครับผมซึ่งถ้าสมมติท่านผู้ชมแบบอ่าชอบปืนไหนเนี่ยแล้วก็ถนัดปืนไหนมากกว่าก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยหรือถ้าสมมติใครไม่รู้จะใช้ปืนอะไรดีผมแนะนำเป็นปืน qxr นะครับผมเนื่องจากเป็นปืนที่มีอัตราลั่นกระสุนและความแม่นยำที่ค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยแถม damage ที่ สามสิบแปด ก็ถือว่าน้อยไหมก็ถือว่าน้อยในระดับหนึ่งนะแต่ว่าความลั่นกระสุนเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะครับแถมมีความแม่นยำสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ด เลยด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะ balance ในหลาย ๆ อย่างมากเลยนะครับผมซึ่งจริง ๆ แล้วผมมีการสอนแต่งปืน qxr ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมว่าแต่งยังไงดีแต่ว่าเอาผมให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าแต่งแบบนี้นะแต่ถ้าสมมติใครอยากจะฟังเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับอาวุธรองนะครับอาวุธรองนะครับผมแนะนำให้เป็นมีดนะครับจะเป็นมีดนะครับจะเป็นขวานจะเป็นไม้เบสบอลได้หมดเลยฮะแต่ว่าเผอิญผมมีคาตานะไงฮะ <laughs> มีคาตานะก็เลยใช้คาตานะพอดีเลยนะครับจะใช้มีดหรืออะไรก็ได้นะครับเอาตามแต่ที่ทุกคนมีเลยนะครับผมก็ถัดไปนะครับถัดจากอาวุธรองนะครับต่อไปฮะ Operator Skill Operator Skill นะครับผมแนะนำเป็น Shadow Blade นะครับผมเพื่อที่จะสร้างความคล่องตัวในการปลิดชีพศัตรูในระยะใกล้นะครับแล้วก็ความคล่องตัวในการที่จะกลิ้งเข้าไปฟันศัตรูนะครับผมแล้วก็มีการปล่อยหมอกด้วยนะฮะเพื่อให้เข้ากับธีมซามูไรของเรานั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับระเบิดสังหาร ระเบิดสังหารนะครับผมแนะนำเป็น Thermite นะครับหรืออีกอันนึงคือ Combat Axe นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ขวานไม่เป็น <laughs> คือผมปาขวานวืดโคตรๆเลยนะครับแต่ถ้าสมมติใครเก่งขวานเนี่ยก็แนะนำให้ลองใช้ Combat Axe ดูแทน Thermite นะครับผมแต่ถ้าสมมติใครที่ไม่ถนัดปาขวานก็ผมแนะนำให้ใช้ Thermite แทนนะครับก็ไว้สำหรับปากดพื้นที่ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเข้าในจุดนั้นยากหรือแบบไปทางอื่นแทนนะครับเราก็จะทำให้เราเนี่ยมีจังหวะในการวิ่งหรืออะไรอย่างนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับถัดไปนะครับถัดจากระเบิดสังหารต่อไปเป็นอุปกรณ์ยุทธวิธีนะครับผมแนะนำให้เป็น smoke grenade นะครับผมเพื่อที่จะอำพรางตัวเรานั่นเองนะครับเวลาสมมติเราจะไปไหนอะไรก็ปา smoke ปิดไปเลยฮะแล้วก็วิ่งไปเลยอ่ามันจะมีข้อดีในส่วนนี้ครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับคือให้เอา อี เอ็ม พี ไปแต่ถ้าสมมติคุณเอา อี เอ็ม พี ไปแล้วนะครับมันจะต้องเปลี่ยน perk เขียวที่ผมเซตไว้เดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับโอเคนะก็ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ perk เลยนะครับ perk แดงนะครับผมแนะนำเป็น Lightweight นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะทำให้ทั้งการวิ่งหลบหรือวิ่งเข้าไปหาศัตรูระยะประชิดนะฮะมันทำได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับให้ติดตั้ง Fast Recover เพื่อที่จะเพิ่มอัตราฟื้นฟูเลือด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสายที่ไม่ได้เน้นความเร็วมากนะครับแต่ว่าจะเน้นประมาณเข้าช้าๆฮะแต่ชัวร์ประมาณอย่างนั้นนะครับผมแบบว่าสมมติเลือดลดปั๊บอย่างนี้ก็หาจุด cover นะครับแล้วก็รอเลือดเต็มแล้วก็บุกใหม่นั่นเองแต่ถ้าสมมติใครเป็นสายแบบ บุกแหลกฆ่าฟันไม่เลี้ยงอย่างเงี้ยนะฮะก็ให้ติดตั้ง Lightweight แทนนะครับผมเพราะว่ามันมีข้อดีตรงที่เราสามารถถึงพื้นที่นั้นๆก่อนศัตรูได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันสร้างความได้เปรียบในแผนที่นี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถวิ่งไปถึงก่อนศัตรูได้นั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือข้อดีของ Perk Lightweight นั่นเองนะครับต่อไปนะครับ perk เขียว perk เขียวนะครับผมแนะนำให้เป็น Cold Blood นะครับถามว่าทำไมถึงแนะนำให้เป็น Cold Blood นะครับหนึ่งเพราะว่าสมมติอ่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบฮะคือถ้าสมมติศัตรูมีป้อมปืนหรืออะไรอย่างนี้แล้วนะครับมันจะทำให้เราอ่ะบุกเข้าไปยากมากๆเลยนะครับหรือถ้าสมมติศัตรูมีเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ยโอ้โหการจะบุกเข้าไปถือว่ายากโคตรๆเลยนะครับก็การติดตั้ง Cold Blood เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องนี้นะครับมันจะทำให้เราปลอดภัยจาก score streak ทั้งหลายที่เป็นระบบ auto นะครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับให้ติด tracker นะครับเพื่อที่จะมองเห็นรอยเท้าศัตรูนะครับผมสมมุติว่าศัตรูเดินอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับภายในสี่วินาทีเนี่ยเราเห็นรอยเท้าของเขาแบบชัดเจนมากเลยนะครับแต่ถ้าสมมติติด tracker ไปแล้วใช่ไหมครับจะต้องเปลี่ยน ตัวอุปกรณ์ยุทธวิธีฮะเป็น อี เอ็ม พี ด้วยนะครับเพื่อที่จะป้องกันป้อมปืนนะครับผมอันนี้ก็คือเอามาเผื่อไว้นั่นเองนะครับมันจะทำให้เรามีโอกาสรอดมากขึ้นแล้วก็สามารถไปในจุดๆนั้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับว่าจะติด Smoke นะครับแล้วก็ Cold Blood หรือว่าจะติด Perk Tracker นะครับแล้วก็ติด อี เอ็ม พี แทนนะครับอันนี้ท่านผู้ชมต้องเลือกนะครับผมต่อไปนะครับ perk ฟ้า perk ฟ้านะครับผมแนะนำเป็น Hardline นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะซึ่งในส่วนนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถกด Operator Skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไวขึ้นนะหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ได้แบบต้องการจะเร่งรีบอะไรขนาดนั้นนะครับผมแนะนำให้ติด High Alert ฮะเพื่อที่จะทำให้เวลาเราเล็งศัตรูมันจะขึ้นเป็นรูปเพชรข้างบนหัวศัตรูสีแดงนะครับผมเราก็จะสามารถเห็นศัตรูได้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็สมมุติศัตรูเล็งหาเราทางด้านหลังนะฮะมันจะทำให้หน้าจอเรากระพริบแบบส้มๆฮะด้านล่างอ่าถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับก็จะทำให้ตัวคุณปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องเลือกกันดูนะครับว่าชอบ High Alert หรือว่า Hardline มากกว่ากันนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบกด Score Streak แล้วก็ Operator Skill นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะติดตั้ง Hardline มากกว่านะครับผมมันจะทำให้ผมสามารถใช้งานได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ผมสร้างความได้เปรียบในสถานการณ์นั้นได้นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือการเซตของที่จะทำให้คุณกลายเป็นไซบอร์กซามูไรนั่นเองนะครับ อ่า ก็ต่อไปไปดูในส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ จองไปที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะ เราพยายามวิ่งเข้าหาศัตรูก่อนเลยนะครับ จังหวะแรกนะครับ โอเคครับ เปิด smoke ไปนะครับ โอเค มีศัตรูอยู่ตรงนี้พอดี โอเคครับผม โอเค ตรงนี้ไม่มีศัตรูแล้วนะครับ โอเคนะ ดูก่อนนะฮะศัตรู โอเคฮะ อยู่ตรงนู้น เนี่ยฮะที่ผมเลือกปืน qxr เพราะมันค่อนข้างจะมีความแม่นยำสูงมากๆเลยนะทำให้การยิงปืนของเราดีนะครับโอเคเปิด ยู เอ วี ไปฮะศัตรูอยู่ตรงข้างล่างนี้ครับอ้าวศัตรูเกิดมาแล้วฮะไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับผม อืมศัตรูอยู่ข้างบนฮะ ไม่เป็นไรนะครับ อุ้ย เดินติด เดินติดฮะ จังหวะนี้ โอเคครับ โอเคครับผม เปลี่ยนอาวุธนะครับ โอเคฮะ เพื่อที่จะสร้างความไวในการเคลื่อนที่ของเรานะครับผม โอเคฮะ ศัตรูหันหลังพอดีเลย โอเคครับ โอเค เปิด ยู เอ วี ไปนะ โอเคฮะ ศัตรูอยู่ฝั่งนู้นก็หมดเลยนะครับ อุ้ย ขึ้น ขึ้นไม่ได้ อุ้ย เขินเลย ขึ้นไม่ได้ ทำไมผมขึ้นไม่ได้ เหมือนติดอะไรสักอย่างเลยครับ ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับ รีโหลดกระสุนไป โอเคครับ โอเค ศัตรูได้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่นะฮะ มันจะทำให้เราสามารถเก็บศัตรูได้ไวขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็การวิ่งเนี่ยมันจะทำให้ อา ของตัวละครเราอะวิ่งไวขึ้นนั่นเอง โอเคนะ ศัตรูอยู่ตรงข้างหน้าเราเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับผม โอ้โห พลาดฮะ <laughs> โอ้ พลาดไปนิดเดียวเองนะครับผม ไม่เป็นไรนะ นี่เป็นไง ปลอบตัวเองด้วยไม่เป็นไร โอ้โห เกิดมาตายฮะ เกิดมาตายอีกรอบนึง แหม โหดจริงๆเชียว โอเคครับ อุ๊ย โอเคครับผม เปลี่ยนอาวุธฮะ เปิด ยู เอ วี ไปก่อนนะครับ Operator Skill ไปฮะ เอ้ย ไม่ใช่ Operator Skill ฮะ Score Streak โอเคฮะ ช็อค อาร์ ซี โอเคฮะ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ โอเค ศัตรูอยู่ตรงนั้นนะฮะ เราเห็นแล้วนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห จะสไลด์ไปฟันไม่ทันนะฮะ <laughs> ไม่ทันเฉย มา มา โอเคนะครับ อุ๊ย สวยงามมากครับ ตอนนี้จุดเกิดน่าจะ พวกเขาน่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ โอเค ผมถือดาบก่อนเลยฮะ จังหวะนี้ โอเคครับ อุ๊ย วืดเฉยเลย <laughs> อุ๊ย คิวสุดท้ายด้วย หืม วิ่งด้วยคันแน่ อ้า ฟันวืดไปหนึ่งทีฮะ <laughs> เออ ให้มันได้แง่ก็คงจบลงไปแล้วนะครับ สำหรับ gameplay ในส่วนของการที่เซตของเป็นไซบอร์กซามูไรนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆมากแค่ไหนนะครับผม ก็ถ้าสมมติเพื่อนๆลองแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยมันปรับปรุงตรงนี้ดีกว่านะ อะไรไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เพราะว่าบางทีนะฮะ การแต่งปืนบางอย่างนะฮะ มันจะต้องให้เหมาะสมกับการเล่นของรูปแบบคนนั้นๆด้วยนะครับ คือ การแต่งรูปแบบนี้มันอาจจะเหมาะสมกับผมแต่ว่ามันไม่ได้เหมาะสมกับคนทุกคนอะไรแบบนี้นะครับผมก็ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะเจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายนะครับบุยครับผม
Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing.